รายการครับอุษณากรก่อเกียรติยิมหรือเจ้าเนนะครับวันนี้จะมาชิงแชมป์วางเข็มขัดเงิน BBC ครับ ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทนะครับกับลู่หลุนครับสาวจีน โดยมีกรรมการระดมน้ำมันช้างนะครับทำหน้าที่เป็นการผู้ห้ามบนเวทีครับเป็นการกลับมาอีกครั้งของเจ้าเนนะครับอุษณากรหลังจากไปเสียแชมป์โลกนะครับรุ่นแบนตัมเวท BBC ครับที่ออสเตรเลียครับแพ้กับซูซี่รามาดานไปวันนี้กลับมาครับเพื่อล่าบัลลังก์โลกอีกครั้งในรุ่น115 ปอนด์รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทนะครับเข็มขัดเงินก่อนครับ
ประวัติของน้องเนนะครับ ชื่อจริงว่าอุษณากรทวินสุวรรณวังนะครับเป็นชาวอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ปีนี้อายุ 26 ปีนะครับเป็นอดีตแชมป์โลก 2 เส้นนะครับ 115 ปอนด์และ 118 ปอนด์ของสภามวยโลกนะครับแล้วก็เคยเดินทางไปชกที่เม็กซิโกครับออสเตรเลียแล้วก็ฟิลิปปินส์มาแล้วนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสกลับมาไต่บัลลังก์โลกอีกครั้งหนึ่งนะครับชิงเข็มขัดเงินก่อนครับ
ครับ โดยก่อนหน้านี้นั้นก็ไปแพ้คะแนนให้กับซูซี่รามาดานนะครับที่ประเทศออสเตรเลียครับเสียแชมป์โลกไปนะครับก่อนที่จะกลับมากู้ชื่อนะครับเอาชนะน็อก กูจินยิ่งนะครับ นักชกจากจีนที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับในยกที่2นะครับนี่คือประวัติของอุษณากร
ส่วนลู่หลุนนะครับเป็นสาวจากเมืองควางโจวนะครับวัย 24 ปีครับผ่านการชกสมัครเล่นมาเยอะมากครับ ก่อนที่จะมา turn pro ชกมวยอาชีพนะครับวันนี้มาเจออุษณากรก็ถือว่าเป็นการวัดครับวัดว่าตอนนี้วงการมวยจีนพัฒนาไปถึงระดับไหนในวงการมวยอาชีพนะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ แล้วก็แม่นี่อุษณากรทักทายแล้วน็อกได้นะครับเสือเป็ดตัวครับเต่ามาพร้อมแล้วนะครับ 3,000 บาทนะครับน็อกได้ครับอุษณากรนะครับ จากตัวครับเฮียเชิดชัยบุญญนันท์ครับ
พูดถึงแวดวงมวยสากลของจีนแล้วนะครับในเรื่องของมวยสากลสมัครเล่นนั้นถือว่าระดับแนวหน้าของโลกอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมวยหญิงนะครับ ก็ก้าวไปถึงระดับโอลิมปิกนะครับแต่ว่าในแบบของมวยสากลอาชีพนั้นก็ถือว่าประสบการณ์ยังน้อยอยู่นะครับแต่ว่าด้วยความที่มีพลเมืองเยอะนะครับมีตัวเลือกเยอะก็ถือว่าพัฒนาได้เร็วครับ
เมืองจีนมีประชากร ประมาณ 1,300 ล้านคนนะครับถือว่าประชากรนี่มากที่สุดในโลกเลยนะครับตอนนี้ก็กำลังบูมเรื่องของมวยครับทั้งมวยไทยและก็มวยสากลอาชีพนะครับ
ครับแค่เมืองเดียวมณฑลเดียวนี่ก็ <laughs> มีประชากรมากกว่าประเทศไทยแล้วนะครับ
ครับ
ฉะนั้นตัวเลือกเยอะครับนักกีฬาเขาเลยเก่งๆ
แม่อุษณากรตอนนี้ครับก็ยังเรื่อยๆครับตอนดูเรียกว่าดูเชิงไปก่อนนะครับเพราะว่าอ้าวแหม หมดยกแรกครับ
ตีลัวกันใหญ่แล้วครับ
แม่ โดนไปแล้วนะครับโอ้โหต้องนับครับอาจารย์ระดมนับเลยครับแม่ลู่หลุนครับเจอพายุบันอุษณากรเข้าไป แม่ คนนี้มากันดุเหลือเกินนะครับนักมวยไทยเรา
<laughs>
โอ้โห
วิษณุเช็คบินนักมวยจีนยกแรกครับอุษณากร จะยกสองหรือเปล่านะครับโอ้ยกรรมการ
ลูกนี้ไม่ดีครับลูกนี้ไม่ดีจังหวะว่าคู่ต่อสู้นั่งลงไปแล้วนี่ ไปต่อยอย่างนี้ถือว่าต่อยซ้ำนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าผิดกติกานะครับ อัศนากรต้องระวังไว้ด้วยนะครับร่วงเมื่อสักครู่นี้นะครับ
กรรมการต้องเรียกมาเตือนครับคุณพิเชษฐ์
จังหวะเนี่ยจังหวะ กรรมการต้องเตือนแล้วนะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้นั้นลงไปนั่งกับพื้นแล้วนี่ต้องถือว่าเราไปต่อยซ้ำเลยนะครับ โชคดีว่ากรรมการไม่ได้จับให้เราแพ้ฟาวล์นะครับ
เจ้าเนต้องระวังนะครับเพราะว่าถ้าไปทำอีกครั้งเนี่ยมีโอกาสโดนตัดคะแนนก่อนแล้วก็อาจจะแพ้ฟาวเลย ต้องระวังครับเพราะว่าคู่ต่อสู้ล้มลงไปแล้ว มาเอาเลยครับโอ้โห ดูครับดูแล้วกันมา ลู่หลุนครับต้องปิดป้องเป็นพลวันเลยดูเจ้าเนครับเอา โอ้โหดูครับอัปเปอร์คัตโอ้ยตัดลำตัว โอ้โห ต้องยุติการชกเลยครับกรรมการระดม แค่ยกสองเท่านั้นนะครับ แม่ โอ้โหวันนี้ดูเหลือเกินครับ คู่แรกวิษณุยกหนึ่งนี่มาอุษณากรยกสอง โอ้วันนี้ครับ แฟนมวยก็ ชมน็อกเอาท์กันเลยนะครับ แม่ เดี๋ยวเราพักพงช่วงนานก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาอีกครั้ง มาชมภาพช้านะครับจังหวะเช็คบินอุษณากรครับโอ้โหนี่พยายามโยกหลบเต็มที่นะครับลู่หลุนแต่ว่ามา ตบัดนี้ครับไปต่อยซ้ำเข้าตอนที่คู่ต่อสู้ลงไป นั่งบนเวทีแล้วนะครับ ถือว่าผิดกติกาเหมือนกันอ้าวจังหวะนี้โดนครับ โอ้โหนี่โดนพายุหมัดอุษณากรครับไม่รู้ไปโกรธใครมาจากไหนครับเจ้าเนโอ้โหวันนี้เร่งเหลือเกินครับเร่งโอ้โหถล่มเข้าไป ลู่หลุนไม่ไหวจริงๆครับ มา กรรมการระดมยุติการชกเลยครับเพราะว่าโอ้โหสู้กันไม่ได้ครับดูครับนี่หัวซุกหัวซุนเลยนะครับโดนอุษณากรรัวเป็นชุด ล่างสลับบนนะครับกรรมการระดมยุติการชกแล้วไปบนเวทีนะครับ
ท่านผู้ชมครับกลับมาบนเวทีครับอุษณากรก่อเกียรติยิมครับวันนี้ ใช้เวลาเพียงยกที่2ท่านนั้นเรียนเชิญพระท่านสุวัฒน์นะครับ ท่านนายแพทย์วรรณรัตน์นะครับร่วมกันคาดเข็มขัดแชมป์ให้กับอุษณากรครับ วันนี้ก็ใช้เวลาอย่างรวดเร็วนะครับเพียงแค่2ยก ต้นยกที่2นะครับกลางยกก็สามารถ เอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์คู่ต่อสู้จากประเทศจีนไปได้อย่างสวยสดงดงามนะครับ ดูผลงานของอุษณากรกันต่อไปตอนนี้เป็น ผู้แทนจากบริษัท